สวัสดีครับขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยเพชรยินดีครับ
แต่ที่เดิมเลย มีใครช่วยเป็นคู่ซ้อมบ้าง
ก็เยอะเลยครับที่ค่าย
พี่ๆน้องในค่ายกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ใช่ครับผม ก็ยี่สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บูครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกล้องธรณีเจอกันมากี่ครั้ง
ใช่ครับผม ก็สองครั้งครับ
เป็นไงสองครั้ง
ก็แพ้เข้ามาทั้งสองครั้ง
แพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ก็ไฟแรกก็เบียด
อืมแล้ว
ไฟที่สองไปพลาดแตกก่อนครับ
อ๋อจังหวะพลาดแตก
ใช่
ตอนนั้นต่อยยูเวทร้อย
ร้อยยี่สิบสี่เนี่ยครับ
ร้อยก็เวทนี้เลยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
วันนี้มาเจอใหม่ไฟที่สาม
ใช่ครับผม
คิดว่าวันนี้มาตีไข่แตกได้ไหม
ได้ครับ
ต้องเอาชนะนะ
แน่นอนครับผม
สองไฟไม่ต้องไปคิดถึงเลย
ครับผม
วันนี้เริ่มใหม่
ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไปใคร
ก็พี่เน่ครับต่อย
อ๋อเขาเลยเหรอ
ไม่ต่อยกับผู้สิงห์ครับ
ที่นี่
ใช่ครับผม
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะคะแนนมา
เวทเท่าไหร่กับผู้สิงห์
ก็ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้ร้อยสิบสี่เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็ปอนจุดเก้าครับ
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ใช่ครับ ก็เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะด้วย
ใช่ครับผม
คุมมากี่กิโล
ก็สี่กิโลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ร้อยไปได้
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้จะแก้แค้นให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ